สวัสดีครับแฟนฟุตบอลที่รับชมการถ่ายทอดสดนะครับเกมนี้มากันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมดนะครับการเจอกันของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับพบกับทางฟุตบอลหญิงพระนครนะครับโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครนะครับในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ฝั่งฟุตบอลหญิงพระนครนะครับในระบบเดียวกันนะครับ สี่ สาม สาม ครับวันนี้วันนี้เนี่ยคนยิงประตูในเลกแรกอยู่ในสนามเป็นตัวจริงทั้งคู่นะครับทั้งบุษกรและก็แม็กกี้วูด นะครับเกมเริ่มนะครับเจ้าถิ่นคลองบอลบุกจากซ้ายไปขวานะครับ พลการครับเปิดมาลูกนี้ลึกไปแล้วมาต้องปัดทิ้งแล้วบ่งต่อจอของแม็กกี้วูดโอ้โหข้ามคานเหลือเชื่อครับนี่ครับ ปัดนะแล้วบอลชนคานแล้วเข้าศีรษะแม็กกี้วูดครับโอ้โหเจ้าตัวกัญญาณัท เข้ามาตรงนี้ให้กับสุทธิดาสุทธิดาง้างยิงไกลลูกนี้บอลลอยแต่ว่าไม่มีอะไรครับ แล้วเนี่ยนะครับเสียบอลแล้ว สุทธิดาสุทธิดาเปิดโด่งมาลูกนี้บอลตกพื้นแล้วเอาครับเก็บได้แล้วยิงลูกนี้บอลโอ้โหพุ่งเข้ากรอบด้วยแต่ว่ายังโชว์ super save ครับ ทางด้านของพี่มาเปิดยาวไปแล้วครับเนี่ยครับข้างหน้ามีบุษกรนะครับแล้วบุษกรเนี่ย รูปร่างถือว่าสูงใหญ่ไม่เสียเปรียบเกมรับแล้วตรงนี้ยิงด้วยซ้ายแต่ว่าโอ้โห ลอยตัวเซฟสวยเลยครับตรงนี้ของทางด้านพี่มาโอวากิให้มาให้สิทธานันสิทธานันพาหนีมา สิทธานันเลี้ยงจี้เข้ามาแล้วลูกนี้เปิดโบมาตรงนี้มีสองคนจับบอลลงแล้วยิงตรงนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห จังหวะนี้ต้องบอกว่าเข้าทำได้อย่างสวยงามเลยนะครับ โอ้ลูกนี้เนี่ยต้องชมตั้งแต่คนเปิดนะครับ สุทธินันท์ครับ สิทธานันท์ครับเปิดมาแล้วโอ้โห จับหนึ่งทีแล้วซัดด้วยซ้ายเนี่ยบอล แม็กกี้วูด เปิดโด่งมาลูกนี้ไม่มีอะไรครับแม่ภัทรวดี เจอทดสอบด้วยลูกกลางอากาศหลายครั้งนะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่พลาดครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับ เป็นโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครนะครับที่ตามหลังผู้มาเยือนครับผู้บอลหญิงพระนครอยู่สูงประตูต่อหนึ่งนะครับ จะเล่นโดย สุรชานะครับ สนามในกองเชียร์บอกยิงเลยครับ ตามคำขอครับ <laughs> นี่ครับ โอ้ยังปัดทิ้งไว้ได้ครับภัทรบดี พระนครบอลคืนกลับมาได้ครับให้มาทางขวาครับ สุพิศราจ่ายต่อมาชัตยา ยกมาลูกนี้มา ไปถึงครับแต่ว่ายังได้อยู่แล้วตรงนี้ลองยิงแต่ว่าโอ้โห บอลมันไม่มีน้ำหนักกันนะครับติดน้ำด้วยครับลูกนี้ภัทรวดีก็รับไว้ได้ครับเลี้ยงแหวกมาครับกัญญาณัทลูกนี้กัญญาณัทลุยมาต่อแล้วโอ้โหจะให้ทางขวาติดนิดเดียวครับ อีกครั้งหนึ่งยิงอัดเข้ามาลูกนี้แล้วอ้าวบอลเข้าทางแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟแล้วตามมาคว้าไว้ได้ครับ โอกาสทองที่จะตีเสมอครับ โอ้ยานิสาครับนี่ครับมาเข้าทางได้ยิงจ่อๆครับแต่ว่ายิงไปติดเซฟครับ พิมาโอภากิครับโอ้โห เซฟไว้ได้แล้วนี่ครับหันมาเจอบอลแล้วคว้าไว้ได้ครับ บอลของทางฝั่งพระนครครับให้มาลูกนี้มาครับเข้ากรอบเขตโทษของสุพิศลาสุพิศลาเปิดหักกลับมาแล้วตรงนี้สไลด์ตัว สกัดทิ้งออกหลังไปได้ครับ ทางด้านของวรรณพรครับ พุ่มมาลูกนี้ ดักไว้ได้แต่ว่าหัวนี่ครับแย่งบอลกลับมาได้เร็วครับว่าพระนครอ้าวแต่ตรงนี้จ่ายพลาด จะ ได้สวนเอาตรงนี้โอ้โหสุทธิดาบอลไป โดนส้นเท้าตัวเองครับทำเสียจังหวะอีกแต่ว่ายังมาต่อนะครับเอาครับสุทธิดาสุทธิดาจังนี้โดนเสียบล้มลงไปแล้ว ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าครับแล้ว มาเป่าตรงนี้จบเกมครับ โอ้โหครับ ดูอาการของ นักเตะวันหญิงพระนครนี่ดีใจสุดๆครับเพราะว่ามันคือสามคะแนนแรกของพวกเธอใน เลกที่สองครับ บุกมาเอาชนะโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เก็บสามแต้มได้สำเร็จครับแล้วก็ทำให้มีเพิ่มเป็นสิบหกคะแนนนะครับก็ถึงบอกว่ายังคงอยู่ในเส้นทางของการลุ้นที่จะมีโอกาสเลื่อนชั้นอยู่ครับ สำหรับฟุตบอลหญิงพระนครครับนี่ครับฮีโร่ในวันนี้ครับหมายเลขยี่สิบสองครับ น้องข้าวปั้นครับณชนกโกศลศักดิ์สกุลครับยิงประตูเดียว เป็นประตูชัยให้กับทีมครับบุกมาเก็บสามคะแนนได้สำเร็จครับ ก็เป็นทั้งหมดครับของการแข่งขันในวันนี้นะครับ Thai Women's League สองฤดูกาลสองพันยี่สิบห้าครับ สามแต้มของทีมเยือนครับฟุตบอลหญิงพระนครบุกมาชนะโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ วันนี้หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ